สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เสียชีวิตแล้ว มหาเศรษฐีชาวญี่ปุ่น ผู้ก่อตั้งร้านไดโซ นายฮิโรทาเกะ ยาโนะ มหาเศรษฐีชาวญี่ปุ่นผู้ก่อตั้งร้านไดโซ ต้นแบบร้าน หนึ่งร้อย เยน เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบ ปี จากอาการหัวใจล้มเหลว ไดโซอินดัสทรีเจ้าของเชนร้านไดโซ หรือร้าน หนึ่งร้อย เยนของญี่ปุ่น ออกแถลงการยืนยันการเสียชีวิตของนายฮิโรทาเกะ ยาโนะ มหาเศรษฐีชาวญี่ปุ่น ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ราว หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาที่บ้านพักในฮิโรชิมา และทางครอบครัวได้จัดพิธีศพเป็นการส่วนตัวเฉพาะผู้ที่ใกล้ชิดแล้วส่วนพิธีรำลึกจะมีขึ้นเร็วๆนี้ หลังสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชูโอในกรุงโตเกียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นายฮิโรทาเกะ ยาโนะได้ทำงานหลายอย่างนานราว ห้า ปี ก่อนที่เขาจะเริ่มเปิดร้านขนาดเล็กๆเพื่อขายสินค้าทุกชิ้นในราคา หนึ่งร้อย เยน เพื่อประหยัดเวลาจากการที่ไม่ต้องติดป้ายราคา จากนั้นเขาจึงก่อตั้งร้านไดโซ เดโซ ซึ่งแปลความหมายว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนกระทั่งบริษัทของเขาประสบความสำเร็จ ขยายสาขาได้มากถึง สี่พันสามร้อยหกสิบ สาขาในญี่ปุ่น และยังเริ่มขยายไปในระดับโลก โดยมีร้านไดโซในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งไต้หวัน เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย ซาอุดีอาระเบีย สหรัฐอเมริกา รวมทั้งประเทศไทย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ